ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดูฟักทองนะครับหลังจากใส่ปุ๋ย สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับไปประมาณ สามสี่ วัน ทองอำไพสี่สองหกนะครับครกดี พลูยกพลูครับ คนใต้เขาชอบพูดอย่างนี้ นี่ครับ ยกพลูสวยนะครับพลู ใหญ่มากครับเนี่ย รุ่นนี้จะประมาณหก หกถึงเจ็ดโล ยังมีโอกาสอีกครับอีก ยี่สิบวันน่าจะใหญ่กว่านี้น่าจะเกือบเกือบสิบโลครับ นี่ครับ ผิวออกดำเมี่ยงแล้วครับ เริ่มนวลแล้วครับเนี่ยนวลกลางมาแล้ว เริ่มนวลแล้วครับเนี่ย เหลืออีกประมาณยี่สิบวันครับ รอพักพวกด้วย นี่ครับ เริ่มนวลแล้วครับเนี่ย ลูกใหญ่ครับยังมีโอกาสขยายได้อีก ใส่ปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ในช่วงอายุเจ็ดสิบวัน เนื้อแน่นครับ ใบก็จะเริ่ม ใบจะเริ่มนี่ละแห้งละ เริ่มแก่พูดง่ายๆนี่ตัวนี้พลูสวยครับนี่ พลูนึงไปแยกขายไปยี่สิบบาทเลย ลูกนึงก็สองร้อยกว่าบาท <laughs> เนี่ย เนื้อแน่นครับ ยังมีอีกหลายลูก นี่ครับให้เห็นกันเลยใส่สามสามยี่สิบเอ็ด แต่ว่าต้องรักษาใบให้เขาเขียวนะครับ รักษาให้ใบเนี่ยเขียวอยู่เสมอ หมายถึงว่าต้อง ให้เขางามแต่แรก ก็จะมีหลายไซส์หลาย แถวนี้จะเป็นเกรด A นะครับส่วนแถวนี้ก็ ใบเหลืองตั้งแต่แรกที่บอกครับเนี่ยแต่ว่าก็ สวยครับลูกก็ยังสวย น่าจะห้าโล ห้าโลได้เหลือเวลายี่สิบวันครับ <coughs> นี่แถวเนี้ย สวยทุกลูก เหนียวแน่นปัก <coughs> นี่ครับ ก็มานอนเฝ้าครับรอบที่แล้วนี่ พวกเล่นตั้งแต่ลูกเท่ากำปั้นเลย เยอะครับ อันนี้เกรด A ทั้งนั้น อืมจะเบี้ยวหน่อย นี่ครับ นี่ยังเขียวอยู่เลยเพิ่งผสมข้างหลัง <coughs> พามาดูนะครับวันนี้ห้าไอห้าร้อยต้นประมาณครึ่งกระป๋องนะครับสี่สองหกทองอำไพสี่สองหก ยกพลู สวยนี่ครับ นี่ประมาณสี่ห้าโลเดี๋ยว ยี่สิบวันก็เพิ่มไปได้สองโลได้โลสองโลได้ <coughs> แล้วนี่ก็สวยงามครับเนี่ย ดินไม่ได้ ยกสูงนะครับ รากก็เลยอาจจะแน่นๆหน่อย นี่ก็พวกผึ้งผสมให้ พวกออกมาทีหลัง แถวนี้ก็สวยครับนี่แต่ว่า ห่างจากนู่นประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ว่ามันจะ แถวเมื่อกี้มันจะงามก่อน ออกดอกก่อนว่างั้น นี่ก็จะประมาณสี่โล สามสี่โลห้าโลสี่โล ยังเขียวอยู่ครับเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้แถวเมื่อกี้มันดำแล้ว ยังมียังมีโอกาสขยายตัวได้อยู่ เนี่ยมันจะมากองกันในหนึ่งสองสามสี่ห้าลูก ตูนเพลินเลยครับเนี่ย เนี่ยยังเขียวอยู่ มองไปในใสแสงตะวันสะท้อนคนหัวล้านครับ ผสมข้างหลังต้องรอ นี่ นี่ก็จะเป็นที่หลังอยู่เลยเนี่ย <coughs> มะม่วงครับ มะม่วงม่วงน้ำดอกไม้หรือเปล่าเห็น เจ้าของเจ้าของที่นะครับผมเป็นเจ้าของเป็นคนมาทำ นี่ครับยังเขียวๆอยู่ แต่ลูกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขยายละ ครับวันนี้ก็พามาดูสวนฟักทอง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอัปเดตสวนเก้าไร่นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกัน นี่ถั่ววันนี้ เมื่อวานเก็บได้ร้อยกิโล วันนี้ก็จะมาเก็บ เก็บไม่ทันครับนี่แก่ๆ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ มีให้ดูเยอะครับลูกใหญ่ ดกต้องนอนเฝ้า สามสี่ลูก ครับวันนี้ก็อัปเดตครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชม จะพาไปอัปเดต ไปคัดแขนง เก้าไร่ ครับขอบคุณครับ